โปรดกันทำงานเหนื่อยๆมาแล้ว โอ้ยเฮ็ดงานเมื่อยๆเว้าหยังภาษาไทยเจ็บแอวเว้ยนะมาแล้วตามนี่ของโปรดที่ยังได้เนี่ยของแซ่บเลยไอ้ยากกินบ่เนี่ยฮะ
บ่
บ่กิน ของโปรดได้ไหนบ่บ่ห่วงบ่มักว่ะมาเบิ่งใกล้ๆก่อน
บ่กิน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 
ฮะ อ๋อน้องว่าบ่กิน
กิน
กินต้องเฮ็ดวิธีไหนหึเฮ็ดจังไดกิน เต้นก่อนเด้าก่อนรูปเสาก่อน
โอ้โห
อันนั้นรูดจังไดวะเนี่ยฮะรูดจังไดเดี๋ยว
สั่งได้
ขึ้นจังไดล่ะบ่มีหม่องขึ้นบ่ต้องได้กินแล้วบ่ได้หม่องขึ้นน่ะเดี๋ยว ไปอ้อมไปพุ่นซะ นั่งพุ่น เออ นั่งให้พุ่นเด้ออ้าวกินให้แม่
กินกันได้อยู่ไกลไหม
เป็นหยัง อ่ะก็เดมาให้แม่เฮ็ดมือยาวๆตัว
ในมือก็บ่หอดไหม
เอาบ่เห็นบ่มือเขาเจ้ายาวๆน่ะแม่นาคน่ะเฮ็ดยาวๆแม่มาบ่ต้องกินหรอกซะนะมันมีวิธีหวะเฮ็ดจังไดต่อขาหรือต่อโต๊ะเอาขึ้นเลยวะ
ถึงแล้ว
เปอขึ้นถ้าขึ้นเทิงก็ต้องฟ้อนก่อนซั่นบ่ให้กินหรอกบ่ฟ้อนฟ้อนจังไดโอ้ยเก้าอี้ตกได้ไหมเนาะการกินมันต้องลีลาหน่อยหนึงเอาลีลาการกินเฮ็ดจังไดเอ้ยเอาเอานี้แล้วซะนะเออยาวยาวเอาหลอดดูดติวะมาใช้หลอดดูดเลยวะฮะดูดไปลองเบิ่งดูใช้หลอดยาวใช่ปะ
บ่ ดูจังได
เอาดูดจังไดเอามาแล้วดูดจังไดซะนะ
เอ้ามันมันแม่งดอดตูดด้วยเหรอ
อิหยังซะนะ
ไม่
เอาติโอ้ยห่างเลยนะเบิ่งไกลๆคือว่าหลอดดูดไม่กินจังได
จะแค่นี้กินอยู่
โอ้ยแถมก็มุนหมดตัวหยุดให้มาไข่เละแล้วเนี่ยเอาสิได้กินจังไดวิธีใดกินให้แม่เลียแม่โอ้ยบ่แม่นโอ้ยเลียฉัน <laughs> สิกินผู้เดียวเด้อเลียน่ะกำดีๆดูเฮ้ออ่าอย่างงี้เนาะเออคือบ่จ้ำแจ่ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตายแล้วเลียแล้วมาจ้ำแจ่วลุงสิกล้ากินบ่ลุง
บ่บ่บ่
มาจำก็ได้ว่า
กินผู้เดียวหล่น
เออกล้ากินน้ำบ่
โอ้ยกินผู้เดียวเลยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ทุกคนดูปากน้อยๆเพิ่นนะคะ
อ๋อผู้อื่นบ่ได้กินน้ำแล้วบัด
อ้าวหันมาทางพุ่นดูมันบ่เห็นมันแสงมันสะท้อนไปทางพุ่นนั่งผิดก้นน่ะอย่าไปพุ่นเออสั่นแต่แม่ อ้าวปากน้อยๆเพิ่นน่ะเนาะ
จับเด้อ
เอาห้องผู้สาวผู้ใดกิน
มาเด้อกูอยากกิน
ห้องไผคนพิเศษ
ผู้เสก
ผู้ใด
นั่นดาว
เอ้ยอ้อนเขาดูดาว
ดาว
อ้ายคิดฮอดเด้
ไอที่ก่อนเด้อ
เว้าผู้เดียวเบิ่งดู
ดาว
ว่า
ไอที่ก่อนเด้อ
หยังอีก
มากินน้ำกันเด้อ
หรือว่าอ้ายกินเพื่อ
ไอกินเบียร์
โดนส่ำใด
เดินจังได
อ้ายก็ถ่าคือเก่า
ขาคือเก่า
ด่านเปิด
ได้เปิด
ฟ้าวไปหาบ่
ไปหาดิ
ไปหานี่ไปเจอกับน้องดาวครั้งแรกสิเฮ็ดจั่งใดก่อน
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดก่อนถ้าเกิดไปเห็นน้องดาวแล้ว เฮ็ดจั่งใดก่อน
ฮะ
ไหว้
ไปเห็นเขานะ
ก้มลงไหว้ติ
ไปเห็นเขาแล้วครั้งแรกนะตอนโอเปนครั้งแรกไปเห็นเขาอยู่ด่านปั๊บแล้วสิแล่นไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดก่อน
เขา กวาด
กอดเอ้ย
<laughs> โอ้
ยอมรับนะกอดว่าซั่นเด้
สุดยอด
กอดแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อ
จับมือจูงยาง
ครับอืม
เด้ จับมือจับมือจูงย่างแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ มาฮอดบ้าน เฮ็ดจั่งใดต่อ
มาบ้านละ
เออโอ้ยเนาะ
อืม ฮอดบ้าน
เอาเว้าตามธรรมชาติถึงฮอดบ้านแล้วอีหล่า
ฮอดบ้านแล้วมันบอกว่าได้ว่าไปรอด
เออ ฮอดบ้านแล้ว
มาบ้านแล้ว
ลงเด้อ
ลงเยอะ
อ้ายสิเอาผ้าไปเก็บ
ไอ้พาจิเก็บ
เอออ้ายสิซักให้
ไอ้จิรักให้
อยากกินหยัง
ไอ้กินยัง
อ้ายสิซื้อให้
สิให้
ถ้าเขาอยากได้ทองเด้
ซื้อให้
สิให้
โอ้ยก็สิซื้อให้คือบ่ค่อยแท้ ฮะ เว้าแรงๆแหมสิซื้อให้แม่นบ่
สิให้
โอ้ยคลิปนี้ฝากไปถึงน้องดาวเด้อถ้าน้องดาวมาแล้วไปฮับแล้วมาถึงอ่ะจะซื้อจะซื้อทองให้ เอฟ ซี เป็นพยานนะว่าที่เนี่ยบอกว่าจะซื้อทองให้นะคะทุกคน ซื้ออีหลีบ่ล่ะเห็นแต่ขี้ตัว
เก็บ สิอยู่แต่ว่าเก็บเงินก่อน
เบอร์ เก็บเงินก่อน สัญญา
เนี่ย
จะซื้อแหวนแล้วจะซื้อสร้อยคอให้เขา
ไปละ
เบอร์ คลิปนี้ฝากไปถึงน้องดาวนะคะว่าถ้าน้องดานเปิดตอนไหนเนี่ย น้องดาวมาแล้วก็ สิซื้อสร้อยคอให้แม่นบ่ อืมสัญญาแล้วเด้อเอาก้อยเกี่ยวก่อน เกี่ยวก้อย <laughs> สัญญาแล้วบ่
ซื้อให้เลยสองบาท
อ่า
เห็นบ่
สองบาทนี่ของ บ่แม่นอันเท่าอันสร้อยคอนะสองบาทคือเงินสองเหรียญสองบาท <laughs>
อืม
เอาฝากถึงสาวๆน้องน้ำได้ไหมเขาจะเสียใจเด้อ อย่าว่า
งามเด้อ
น้ำสิมาหาอยู่เด้อ
มากินน้ำกัน
นอกใจเขาแล้ว
เอาผู้สาวหลายแท้
โอ้ย
แต่อิจฉาแท้
แล้วก็คลิปนี้ฝากถึงสาวๆทุกคนด้วยนะคะ
ผู้หลายก็หลายผู้บ่มีก็บ่มี
ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้คุณลุงก็โสดอยากให้คุณลุงมีคู่ เดี๋ยวอันนี้คลิปที่สองซะ จะบอกให้ เอฟ ซี รู้ทุกคนว่าคุณลุงเป็นยังไงทำอะไรอาชีพอะไรนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เอาของที่เนี่ยก่อนน้องดาวก่อนนะจ๊ะ ฝากไปถึงเอาจุ๊บจุ๊บ
ฝากถึงน้องดาวเด้อ
ว่าหวานหวานๆเด้อ
น้องดาว
ว่า
ได้สิขามา
เว้ยอายถ่ายอยู่เด้อเต้
ไอ้ขายเด้อ
อ่า I love you
ไอ้
วู้
<laughs>
หวานนะ